ไทยนิวส์เอเชียครบถ้วนข่าวทั่วไทย
นายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเปิดเผยว่าเมื่อวันที่ 6 กรกฎาคม เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการเฉพาะกิจปราบปรามยาเสพติดจังหวัดศรีสะเกษชุด 238 พิทักษ์นครลำดวน จับกุมนายรุ่งกิจชัยหรือปายอาก้าศรีหวงศ์ผู้ต้องหาตามหมายจับคดีอุกฉกรรจ์และคดียาเสพติดรายสำคัญของพื้นที่ศรีสะเกษโดยหมายจับจากศาลจังหวัดศรีสะเกษฐานความผิดร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่นมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนโดยไม่ได้รับอนุญาตและพกพาอาวุธปืนในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรอีกทั้งมีหมายจับจากศาลอาญาฐานร่วมกันจำหน่ายยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งสมคบกันกระทำผิดเกี่ยวกับยาเสพติดและมีพฤติกรรมก่อให้เกิดผลกระทบต่อความมั่นคงของรัฐและความปลอดภัยของประชาชน นายฉัตรมงคลประเสริฐนายกอบต.ลาดบัวขาวจังหวัดราชบุรีพร้อมคณะจัดกิจกรรมแห่เทียนพรรษาถวายวัดลาดบัวขาวเนื่องในโอกาสเทศกาลเข้าพรรษาบรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคักและสนุกสนานชาวบ้านพร้อมใจกันแต่งกายชุดพื้นถิ่นและบางกลุ่มสวมใส่เสื้อสีเหลืองร่วมขบวนแห่นำโดยกองยาวของนักเรียนโรงเรียนวัดลาดบัวขาวตามด้วยวัวเทียมเกวียนควายเผือกและขบวนม้าติดตามด้วยคณะจากหลายหน่วยงานมาร่วมกันแห่เทียนพรรษาจากลานอเนกประสงค์หัวคลองมุ่งหน้านำไปถวายแด่พระภิกษุสงฆ์วัดลาดบัวขาววัดที่มีรูปปั้นท้าวเวสสุวรรณขนาดใหญ่มีความสูง 10 เมตรถือได้ว่าใหญ่ที่สุดในจังหวัดราชบุรียืนเด่นเป็นสง่าอยู่หน้าพระอุโบสถทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้กับประชาชนส่งเสริมวัฒนธรรมท้องถิ่นและสร้างความตระหนักรู้ถึงความสำคัญของวันเข้าพรรษาด้วย นายชนนท์ วสิกสิริผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกเปิดงานสืบสานประเพณีแห่เทียนพรรษาของอำเภอเมืองนครนายกและชมกิจกรรมการแสดงและขบวนแห่เทียนพรรษาเพื่อถวายวัดคีรีวันและวัดต่างๆภายในจังหวัดนครนายกและได้ร่วมกันต้อนรับพณท่านแสงสุริวัลยศลือชัยอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวประจำประเทศไทยที่เดินทางมาร่วมกิจกรรมในการส่งเสริมประเพณีวัฒนธรรมของท้องถิ่นไทยเวียงอำเภอเมืองนครนายกและร่วมถวายเทียนพรรษาแก่เจ้าอาวาสวัดคีรีวันด้วย ศูนย์วิทยุกู้ภัยสว่างบุญช่วยเหลือตราดได้รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุบริเวณหน้าอนามัยหนองเสม็ดมีผู้ได้รับบาดเจ็บกู้ภัยทำการปฐมพยาบาลสอบถามผู้บาดเจ็บบอกว่าขี่รถตามปกติแต่มีฝนตกน้ำท่วมขังบริเวณผิวการจราจรทำให้มองไม่เห็นหลุมซึ่งมีหลุมอยู่หลายหลุมหลายจุดจนเกิดอุบัติเหตุชาวบ้านที่ใช้รถใช้ถนนกับเส้นทางนี้ก็อยากจะให้หน่วยงานที่รับผิดชอบเร่งดำเนินการซ่อมแซมหลุมเนื่องจากตอนนี้เป็นฤดูฝนทำให้มีผู้ที่ขับขี่เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง มาดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นที่จังหวัดเลยกันบ้าง เกิดอุบัติเหตุรถกระบะคอกบรรทุกกล้วยชนกับรถสองแถวนักกีฬาวอลเลย์บอลของโรงเรียนเทศบาล 2 เจ้าหน้าที่พยาบาล เจ้าหน้าที่กู้ภัย มูลนิธิสว่างคีรีธรรม สมาคมร่วมใจกู้ภัยเมืองเลย นำผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลวังสะพุงและโรงพยาบาลเลย สอบถามทราบว่ารถนักกีฬาโรงเรียนเทศบาล 2 มุ่งหน้ากลับวังสะพุง เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุจู่ๆรถบรรทุกกล้วยที่อยู่ในเลนขวาเกิดยางหลังแตกเสียหลักมาชนเข้ากับรถนักกีฬาจนพลิกคว่ำลงข้างทาง
ไทยนิวส์เอเชียครบถ้วนข่าวทั่วไทยกับดิฉันเบญจมาศอักษรวิทย์